เฮ้ยหลบหน่อยเดี๋ยวรถชน
เฮ้ยลบ เข้ามาเข้ามา
แจ้งจ่ายสายตรวจ โคกกอยได้รับแจ้งจากธนาคารกรุงเก่ามหาชนในเขตเทศบาล ว่ามีคนร้าย2 คน มีอาวุธปืน ใช้จี้ พนักงานของธนาคาร
ครับคดี
2 ไอ้ว25ที่เกิดเหตุแล้วแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติม
ชิงทรัพย์เลย
ลบ
ในข่ายแจ้ง20ไอ้ว4ที่เกิดเหตุ แจ้งผู้บัญชาเบื้องต้นผู้บัญชาเบื้องต้นโคกอย1โคกอย2 121มีเหตุ131เหตุเกิดที่ธนาคารกรุงเก่ามหาชนในเขตเทศบาลโคกกอย ในเบื้องต้นมีคนร้าย2มีอาวุธปืน28 4128 2128ในข่ายผู้บัญชาว4ที่เกิดเหตุ ไปตรวจ121ขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติม121
โคกลอย121 ว2 1
ว2
รับทราบเบื้องต้นคนร้าย2คน ใช้รถมิตซูบิชิสีขาวไม่ทราบขนาด รูปพรรณคนร้ายนะครับสูงประมาณ155 ถึง 160อ้วนเตี้ยนะครับสวมหมวกไหมพรมคลุมใบหน้าสีน้ำตาล จำใบหน้าไม่ได้
มุ่งหน้าไปทางไหนของว3
มุ่งหน้าไปทางสี่แยกโคกลอยเป็ด
เหตุ131ที่ธนาคารกรุงเก่ามหาชน คนร้ายเบื้องต้น เป็นคนร้าย2 คน ใช้อาวุธปืน รูปพรรณคนร้ายตอนครึ่ง คนร้ายที่เข้าชิงทรัพย์ใส่หมวกไหมพรมสีน้ำตาล อาวุธปืนที่ใช้เป็นอาวุธปืนสั้น หมายเลขทะเบียนจำไม่ได้มุ่งหน้าไปสี่แยกโคกกอยไข่ใดว15ให้ดำเนินการสกัดจับ ข่าย2028ไอ้4ข่าย4128 ช่วงนี้ สายตรวจได้ พบรถต้องสงสัยได้ติดตามไป ว่าเป็นรถที่ใช้ชิงทรัพย์ เสริมด้วย ของขายผู้บัญชาตามติดไปหนึ่งคัน ขอติดตามชมได้ครับ
ชนกันเอง
ช่วงนี้สายตรวจมั่นใจว่าเป็นรถร้ายจะใช้ความเร็วหลบหนี สายตรวจก็ใช้ความเร็วติดตามอยู่กระชั้นชิด
โอ้สมจริงเลย SRS พอเสร็จประกวดทีไรเปลี่ยนยางทุกที
ทำการเป็นไงการขับรถของพวกตัวเป็นไง นะตลอดนี่ไม่ขับสองล้อนะ
คนนี้
นี่เอาแค่สี่ล้อยกหน่อย
ไปเลย
ตรงนี้ สายตรวจและยานยนต์เข้าชาร์จนะครับ รับการดูด้วยนะครับนี่ครับต่อเนื่องนะครับใช้กุญแจมือที่ถูกต้องเลยนะครับนะรวมไปเลยครับการใช้กุญแจมือ
ชนเข้าไปที่หน้า
ควบคุมคนร้าย
ยกที่หน้านะ เข้าไปที่หน้าเลย
คุมตัวไปที่รถ ส่วนที่เหลือคนร้ายคนวิ่งหนีเข้าไปในบ้านส่วนที่เหลือ เราจบโซนเรียบร้อย เจออะไรไหม เจอปืนหนึ่งกระบอกนะคนร้ายทิ้งไว้ครับปืนหนึ่งกระบอกนะครับในควบคุม อยู่ในเบื้องต้นตอนนี้ก็นำรถคนร้ายไปอีกทีนะครับ ส่วนคนร้ายอีกคนหนึ่ง ได้หลบหนีไปอยู่ในบ้านล้าง
เออ
ไม่มีการเคลื่อนไหว สถานีตำรวจโคกกลอยได้มีชุดจู่โจมนี่ที่ฝึกมาอย่างดีนะช่วง20ปิดล้อมไว้ไม่ให้คนร้ายหลบหนีออกนอกบ้าน โคกอยเรียกชุดจู่โจม โคกอยเรียกชุดจู่โจมให้เตรียมตัว มาจู่โจมจับคนร้ายที่ชิงทรัพย์ชุดจู่โจมไปบัตรการ ผู้จู่โจมได้เดินทางมาถึงบ้านร้างเพื่อปฏิบัติการ
ด้านนี้ด้านนี้
ชุด121 20ถอนตัว20ถอนตัว
ไปด้าน ไปด้านนะ ก็ไปด้านไหน ขึ้นเลย
คณะกรรมการก็ตรวจสอบดูการใช้เครื่องบรรณาการแล้วก็การตรวจค้นตัวบุคคลควบคู่ไปเลยนะครับสาธิตทีเดียวนะ ถูกหรือไม่ถูก การตรวจค้นตัวบุคคลที่นอนทุกท่าตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ดูกุญแจมือหน่อย
20ผู้ต้องหาตรวจค้นภายในบ้านก่อนตรวจค้นภายในบ้าน ตรวจค้นภายในบ้านล้างดูดิมีของผิดกฎหมายอะไรไหม เก็บของกลาง นำส่งร้อยเวร30การสาธิต สมมติเหตุการณ์ชิงทรัพย์นะครับ
เปิดเผาสำหรับการฝึก ระยะต่อระยะเคียงของช่วงแขน หัวแถวเป็นหลักเปิดระยะ ได้แล้ว
เรื่องของคณะกรรมการ ตอนนี้เป็นยุทธวิธีการใช้อาวุธปืนยาว
ขวา หัน ตรวจ เอา ซ้าย หัน แล้วหลัง เข้าไปทางซ้ายหนึ่งเก้า ไป ด้านหน้าสองนัดยิง ด้านซ้ายสองนัดยิง ด้านขวาสองนัดยิง ด้านหลังสองนัดยิง ด้านหลังสองนัดยิง สำหรับท่านั่งยิง ด้านหน้าสองนัดยิง ด้านหน้าสองนัดยิง ด้านซ้ายสองนัดยิง ด้านซ้ายสองนัดยิง ด้านขวาสองนัดยิง ด้านขวา สองนัด ยิง ด้านหลังสองนัดยิง ด้านหลังสองนัดยิง เยี่ยม วางแถวเป็นหลักระยะ ตั้งแถว วางปืน เอา ต้อง เปิดแถวสำหรับการฝึก ระยะต่อระยะเพียงสองช่วงแขน หัวแถวเป็นหลักเปิดระยะ ตั้งแถว โดดเอา
ต่อไปยุทธวิธีปืนพกสั้น ได้ยืนยิงคุกเข่ายิง
เก็บปืนใส่ซอง หนึ่งซ้าย หัน แถวหลังก้าวไปทางซ้ายหนึ่งก้าว ยิงจับมาที่บ้าหลาอารักเจ็ดนี้ อารักยิง อารักยิง เอา มาอยู่ได้เลยงาน เตรียมใช้ปืน ใช้เลย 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 พักเลย ใช้เลย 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 แถวหน้า จับหลัง หัน จับคู่
ต่อไปเป็นการ
คนร้ายใช้อาวุธปืนที่ด้านหน้าระดับศีรษะ กลับที่เดิม คนร้ายใช้อาวุธปืนที่ด้านหน้าระดับศีรษะ กลับที่เดิม แถวที่หันหน้าให้ผม กลับหลังหัน คนร้าย ใช้อาวุธปืนที่ด้านหลัง กลับที่เดิม คนร้ายใช้อาวุธปืนที่ด้านหลัง กลับที่เดิม ทั้งหมดกลับหลังหัน แถวหน้า กลับหลังหัน แถวที่หันหลังให้ผมเป็นคนร้าย คนร้ายแย่งอาวุธปืนด้านหน้า กลับที่เดิม คนร้ายแย่งอาวุธปืนด้านหน้า กลับที่เดิม แถวที่หันหน้าให้ผม กลับหลัง หัน คนร้ายแย่งอาวุธปืนด้านหลัง กลับที่เดิม คนร้าย เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ประตูขวาเปิด ผ่าน ยังปืนด้านหลัง ตั้งขึ้น ประตูขวาเปิด ผ่าน หยุด ยังปืนด้านหลัง ตั้งขึ้น เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ตั้งขึ้น
ต่อไป ทีมไปช่วยเจ้าที่เข้าปะทะแล้วถูกทำร้ายจัดทีมเข้าไปช่วยเหลือพวก
ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แบบ FPS ไอ้มัน เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เคลื่อนที่
เมื่อช่วยบาดเจ็บข้างหน้าไปไม่ได้แล้ว ยังอยู่ในเหตุอันตรายต้องกลับหลังมาพาพวก
เสียงปืนด้านหลัง
กลับไปที่ปลอดภัย
ตั้งขึ้น คนเจ็บไปรอด้านหน้า เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เสียงปืนด้านหลัง ตั้งขึ้น เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เคลื่อนที่ เอาอยู่ ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แบบ FPS ไอ้มัน
สมมติพอพวกถูกยิงเข้าไปปะทะจัดทีมเข้าไปช่วย พอพวกออกมา
ยังไปด้านหลังตั้งขึ้น เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เคลื่อนที่ เอาหยุด ฟังฟังเรียกแถว 1 2
ต่อไปการป้องกันตัวโดยอาวุธมีดครับอาวุธมีดนะมีพร้อมหมดนะ สปเขาหลับเพิ่งโดนแทงไปต้องมาปรับยุคว่าเป็นยังไง
เปิดแถวสำหรับการฝึก
นะ ตำรวจโคกลอยไม่มีอาวุธมีดเข้าไปถึงตัวครับ
ระยะต่อระยะเคียงสองช่วงแขน หัวแถวเป็นหลักเปิดระยะ
อาศัยสป เขาหลัก